เรามาถึงสุวรรณภูมิกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในช่วงฤดูกาลสงกรานต์ มาดูความคึกคักของสุวรรณภูมิช่วง จริงๆ อันนี้ก่อนสงกรานต์เนาะ อันนี้เป็นวันอะไรนะ
โอ้โห ก็ยังเยอะอยู่ วันนี้วันอังคาร
นี่มันนี่มันยังไม่ใช่วันหยุดนะ คนเขาเริ่มออกเดินทางกันแล้วเหรอ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ โอ้เขายังทำไม่เสร็จนี่ มีก่อกองทรายด้วย วันนี้นะคะ เรามาเร็ว ห้า ชั่วโมง เราก็เลยจะมาลองบริการ lounge key นะคะ ซึ่งบัตร ttb เนี่ยเขาเข้าได้ เดี๋ยวเราลอง test ดูไปดูเขามีอะไรบ้างเนี่ย ห้องรับรองพิเศษ Miracle Lounge ก็คือ ยู โอ บี Premier ก็ได้ อ๋อ ถ้า เอ เอส Platinum เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะ นี่ค่ะ ของเรา boarding pass และ passport ชุบค่ะพี่ๆเขาทำการเช็คอินเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเข้าไปสำรวจด้านในของ Lounge Key ซึ่งอันนี้เป็น First Class นะคะ มันมีของ Business Class ด้วย แต่ว่าเราเลือก First เพราะว่าคนมันดูน้อยดี แล้วบัตรเราเข้าห้องนี้ได้ ความหรูหราเรียบร้อยด้านซ้ายเป็นแอลกอฮอล์ด้านขวาข้าวมันไก่เมื่อกี้ด้วยเปล่านะมันเห็นไก่ลอยอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ตรงนู้นอ่ะมีแอลกอฮอล์เสิร์ฟด้วยนะคะ อันนี้เครื่องดื่ม soft drink เดินดูก่อนมีอะไร ผลไม้สลัด อุ๊ย อาหารญี่ปุ่น Stir fry yellow noodle อ่าหมี่ซั่ว ผัดผัก ไก่ผัดพริกไทยดำ หมู สตูหมู ซุปเห็ด อ๋อ นี่ไงคะ เราได้เห็นรูปครัวของเขาโอ้ยมีเกี๊ยวและข้าวมันไก่ area นี้เป็นห้องครัวนะคะ มีเกี๊ยวและข้าวมันไก่ อ๋อเขาทะลุกับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคือของ business ทะลุครัวเหรออ๋อไม่ใช่ อุ๊ยยำโรน่ากิน ไอซ์คูปมีไอติมด้วย พี่มอสตรงนี้มีซาลาเปา และไอติม แล้วก็มีครัวซองอ้อยคอนเฟลกและกาแฟ ตรงนี้เป็นบริเวณชากาแฟนะคะ ขนมปัง อุ๊ย มีแซนด์วิช แซนด์วิชอะไร <laughs> เจ็ตโบโลน่า chicken cheese ทูน่า มาแล้วครับ เที่ยวบินไปดูไบของเรานะคะ กับสายการบิน Emirates เครื่องบินลำนี้ก็จะเป็นลำใหญ่ล่ะ Airbus เอ สามแปดศูนย์ มันมีสองชั้นด้วยนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเก็บตังค์มานั่ง Business Class ชั้นบนนะคะ วันนี้เรา Economy กันไปก่อน ไกลไหมอ่ะ เรามาถึง โอ้ ไฟสวยใช่ค่ะ อืม กว้างมาก มาถึงแล้วนะคะ เราอยู่บนเครื่อง Emirates เอ สามแปดศูนย์ กำลังจะเตรียมเดินทางไปดูไบนะคะ ในเที่ยวแรกของเรา เดี๋ยวเราไปต่อเครื่องกันที่ดูไบ เดี๋ยวพาไปดูความกว้างใหญ่ของลำนี้นะคะ ไหนเขาให้อะไรมาบ้างล่ะคะพี่มด <coughs> โอ้ผ้าห่มหนามาก หมอนค่ะ หูฟังค่ะ ให้คุณเลือกระหว่าง จะดูหนังหรือจะนอน
นอนดูหนังค่ะ
<laughs> ได้ทุกอย่างมีนอนดูหนัง <coughs> อันนั้นคือเขาไม่ได้มีให้แต่เรามาเองนะคะรองเท้า slipper นี่ Entertainment บนนี้เขาย่อว่า ไอ ซี อี Information Communication and Entertainment เราก็ต้อง Entertainment แน่นอน เราจะใช้เวลาเลือกหนังประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็หลับนะคะ
ไม่ได้
อุ้ยมีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย New Release ค่ะ มีเรื่องอะไรบ้าง <coughs> หืมเรื่องอะไรดีอะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ หลับไปได้สักสามชั่วโมงไหม สามสี่ชั่วโมงนะคะ ถูกปลุกขึ้นมารับประทานอาหารเช้า เราก็ต้องเป็นนาฬิกาตามเขาก่อนนะคะ อาหารเช้าบนเครื่องว้าวในวันนี้ เนื่องจากเมนูนี้เป็นอาหารเช้านะคะ มันก็เลยคือแทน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 อุ้ยน่ากินจังเลย เป็น scramble egg นะคะ hash brown spinach ความดีงามของอุปกรณ์นะคะ เป็น เป็นโลหะนะจ๊ะ ไม่ใช่พลาสติก เนี่ยอะไร ธัญพืชอัดแท่ง อ๋อ เนื่องจากเราบินไฟลท์ไทยนะ ขนมก็จะเป็นของไทย มาค่ะ เริ่มทาน อร่อยไหมเนาะ อ่ะ เรามาถึงสนามบินดูไบแล้วนะคะ เวลาขณะนี้ประมาณกี่โมงนะ หกโมงเช้าเนาะ โอ้ เขาให้ให้คะแนนด้วยนะคะ ชอบทำแบบประเมินค่ะ เพราะว่านักวิจัยและนักสถิติเขาต้องการข้อมูล เอาเธอปิดทิ้งไปเลย นี่คือความใหญ่โต เดี๋ยวเรามีเวลาอยู่ที่สนามบินดูไบประมาณ
سيداتي وسادتي، تقترب الطائرة الآن لمطار دبي الدولي، حيث التوقيت المحلي هنا يشير الساعة الخامسة وخمسون دقيقة صباحا.
ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนะ ความสวยงามของที่นั่ง Entertainment ทุกเครื่อง โอ้แสบตานะเนี่ย เรากำลังลงจากเครื่องนะคะ เครื่องจอดตอนหกโมง แล้วคือเขาบอด เอยเอาลงเอยเร็วนะ ทำอะไรเร็วอ่ะ ให้คะแนนความรวดเร็ว เดี๋ยวครั้งหน้าพี่มดเขาจะพาขึ้นไปนั่งบนชั้นสองด้านบนนะคะ เมื่อกี้เขาพูดคำสมิดาหรือเปล่า ถึงแล้ว โอ้โห ใหญ่มาก มาครับ เราไปต่อเครื่องกัน เมื่อกี้เนี่ยเขามีข้อมูลบอกตั้งแต่บนเครื่องนะคะว่า flight ถัดไปของเราหรือ connection flight ทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่เจ็ด หกโมงกว่ายันสิบโมงเนี่ยมี connection flight เยอะมาก ประมาณ ห้าหน้ากระดาษ เอ สี่ ได้ เราไปตามป้ายนะคะ แปลว่าเรายังวนเวียนอยู่แถวๆข้างในเนาะ ตามป้ายไปนะคะทุกคน ใช่ๆ เดี๋ยวไปหาห้องน้ำกัน อ่ะเขาแยกชัดเจนนะคะ connection flight สีแดง แล้วก็ arrival สีฟ้า Toilet baggage claim อ้าวเขาใช้คำว่า baggage reclaim นะ ไม่ claim นะ reclaim ที ความชัดของที่นี่คือมีแดงกับน้ำเงินนะคะ ไปค่ะ มาถึงบริเวณนี้นะคะ เข้าช่อง หลังจากผ่านการสแกนกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปลอดภัยดี มาในเกตแล้วค่ะ คึกคักมากเลย ว้าว สตาร์บัคอยู่นี่ เราก็ต้องมาเช็คตารางเครื่องเราก่อนนะ แล้วก็ อุ๊ย เอ็ม ซี เอ็ม น้อยๆ ในสนามบินดูไบนะคะ เรามีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ฮาลูฮาลามากค่ะ อู้ของฝาก เอาไปใส่เทียนเหรอคะ แบบทูบทูบ
เปิดยังไง
พระอบมหัศจรรย์ คุณสกุลเขาคูณสิบนะ
เฮ้ยสวยนะ
เนาะ สวยเนาะ
สวยสวย
นี่ ยังไม่ได้ไปเที่ยวอะไรของเขานะคะ แต่ว่า <laughs> ดู
ขอดูขอดู
ดูแบบผลิตภัณฑ์ของซูวีเนีย อูดเอิญอันนี้แบบเด็กๆ อันนี้แบบนักท่องเที่ยวเด็ก
เออให้น้องให้สุจีอุ้ยอูดเด็กอูดเด็กน่ารักเชียว
อันนี้แบบ โอ้ อินทผลัม นี่ นี่ก็น่ารักนะคะ เจ็ดสิบคูณสิบ โอ้ เจ็ดร้อย แสดงว่ามันแก้วเก็บความเย็นนะเนี่ย โอ้ ตะเกียงอลาดิน ตาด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 าว้าว ถ้าเข้าไปทำอะไรกันเหรอ ตะเกียงอลาดินด้วยกี่บาท หกสิบห้า มันเป็นเครื่องเงินหรือมั้งเนาะมีอีกมีอะไรน่าสนใจ แก้วช็อต ถั่ว และถั่ว และถั่ว โอ้ ขายน้ำกี่บาทเนี่ยแพงนะ อืม What is this? อันนี้อะไรอ่ะ น้ำชงเหรอ
ใช่ผงชงมั้ง
อ๋อ
แทงไง
เป็นชง
ผงแทง น้ำน้ำต้มน้ำสับปะรด
เธอเห็นถั่วไหม ถูกไหม เขาขายนมผงอ่ะ Milk powder แปดร้อยเก้าสิบ ได้สองโล <laughs> อะไรกล่องสวย
นาฬิกา ช็อกโกแลต
From Japan หรือเปล่า
ดูไบ
อืม สี่สิบเอ็ด สี่ร้อย บรรยากาศในเกตนะคะ เราจะไป บี ยี่สิบเก้า เดินตรงไปนิดเดียว ตรงนี้ก็มีของกิน Giraffe Cafe หรอ ขวามือ Giraffe Stop เป็นที่พักของ Giraffe มานั่งกินกาแฟกัน Hard Rock Mac Cafe อืม ใหญ่โตอ่ะ ถ้าเป็นเด็กๆน่าจะแบบตาโต candy มากมา อินลิซิเซน <laughs> ชิมชิมชิม แล้วบอกสุพีม ต้นไม้เนี้ยมี candy แขวนอยู่เต็มเลย โอ้ยน่ารักดูดิ อ๋อ ช่วงนี้เป็นอีสเตอร์ เป็นซูชิสายพานนะคะ อ่า ดูดิ
นี่เป็นซูชิทำเป็นซูชิ
ข้าวปั้นฮะ
เออน่ารักดี
น่ารัก ดูมีความอลังการเนาะ ขนาดเราเมื่อกี้เขาให้ชิมด้วยนะ คาเรตป๊อปคอร์นอ่ะ แต่ในนี้มีช้อปปิ้งด้วยนะคะ ฟุตลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลนี่ รองเท้าดีกว่า มาดูเร็ว ปกติที่นี่เขาไม่ขายแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่า พอเป็น international zone ขายได้ว่ะ มีเบียร์อยู่นู่น ถ้าในเมืองดูไบกินเหล้าไม่ได้นะ
หรอไม่ให้เลยเหรอ
ผิดผิดศีล แต่ถ้าตามร้านอาหาร เขาจะมีโซน ต้องนั่งกินข้างใน แต่ถ้าจะมากินข้างนอก เขาจะเอา เอาผ้ามาคลุมไว้อะ ให้มันเป็นถ้วยดำๆอะ
เออก็ไม่ให้รู้ว่าคืออะไร
ไม่เอ่อ ให้ ให้ ให้เห็นว่านี่คือแอลกอฮอล์ บัดไวเซอร์นะคะ นั่งกินเบียร์ที่ร้านนี้ได้ มีไก่ทอดไหม ที่สนามบินนะคะ เรา ชอบความเก้าอี้เขามากเลย เขารู้ว่าเราเมื่อยมา แล้วมีเบาะให้เอนเป็นเก้าอี้แบบมีขาอย่างนี้นะ พร้อมนอน แล้วก็ที่นี่เนี่ย มีที่เสียบปลั๊กมากมาย เรามานอนพักกันอยู่ในสนามบินดูไบนะคะ ระหว่างรอต่อเครื่อง มีเวลาเครื่องลงหกโมงอ่ะ แล้วก็ขึ้น boarding อีกทีตอนแปดโมง มีมีเวลาแบบประมาณแบบสองชั่วโมง ซึ่ง ทุกอย่างเร็วมากนะ ผ่านตมก็เร็ว ไม่ใช่ผ่านตม ไปสแกนกระเป๋าอีกรอบ มีแถวแต่ก็เร็ว แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เดินมาตรงเนี้ยก็แป๊บเดียว แล้วก็บริเวณนี้คือบริเวณ gate นะคะ มี ที่หย่อนใจมากมาย เดี๋ยวให้ดูที่หย่อนใจ มีโซนตรงกลางเนาะ มีต้นไม้ มีสนามหญ้า แล้วก็แบบที่นั่ง แต่ดูแล้วนั่งแบบนี้น่าจะนั่งได้แป๊บเดียว เหมือนนั่งในสวน แต่ว่าที่นั่งที่แบบ ชนะเลิศใน สนามบินดูไบก็คือที่นอนนี้นะคะ เคยเห็นอย่างนี้ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะ มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่เยอะ ที่นี่มีเยอะมาก ที่นี่เยอะมาก มีขายกาแฟ คอสตาเนาะ ซ้ายมือคอสตาขายกาแฟ แล้วก็มีนูเทลล่า น่าจะขายกาแฟขนม แล้วก็มี space ข้างหน้านู้นเป็นที่เล่นเกม แล้วก็มีบัตไวเซอร์ area ตรงนี้เขาทำเหมือนสนามเด็กเล่น สวนสาธารณะ แล้วตรงนั้นเขามีสไลเดอร์ของเด็กด้วยนั่งรอนั่ง